สวย ก็บ่ใส่หลายหม้องแท้ อีพ่ออีแม่ ว้าย ไอ้อยู่ลิฟต์น่ะจะว่าจังไดอ้ายมันอยู่ลิฟต์มันอยู่ลิฟต์ มองเก่ามองเคยเป็นลิฟต์น่ะมันอยู่ลิฟต์เออ
เอา
โอ้ยยังบ่ใส่ โอซาแพนดิ แพนแพน
เฮ้ยเฮ้ย
แพนแพน
Thank you.
เอือ
ช่วงไหน
ไม่โดนหัวเลยมันอยู่ข้างหน้าตั้งเลยไอ้ข้างหน้าแบบมองบันไดอะบันไดโค้งง่ายขึ้นอะ
เดี๋ยว
เออโถงข้างหน้าล่ะโถงบันไดอะข้างซ้ายอะ นอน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  <laughs> 1v3 เอ้ยบ่ตาย งึดบ่อ้ายยิงอยู่บ่สั่นก็บ่ตายอะไอ้แม่งนางโคตรเหนียวเลยอีนี่
ร้อย
โอ้โหเล่นมาจะ แทนแท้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 
เดี๋ยวกูไปเกิดพิษหมอง นึกว่ามีทางลงว่างนี่
ตรงปิงตรงปิง
ใส่หมองมุดคู่อยู่ไส
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
นี่ใจเข้าไปแล้ว
โคตรโลเลย ว้า แตกครับผม <laughs> โคตรโยนเกมเลยว่ะ ดีๆมากว่ะเล่น เฮ้ยมึงเอ้ย ไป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 
ร่วงแล้ว
อู้ ในทั้งในเลยสองตัวสุดท้ายอยู่ข้างในเลย อยู่ทำอยู่ในใส่เบิดเลย สองตัวสุดท้ายอยู่ในใส่เบิดเลย จุ่มจุ่มปุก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 อยู่ได้บ่เอกับบีอะ หาหมองจุ่มได้จุ่มจุ่มเลยบ่เอกับบีอะ สว
เอ้าชนะ
ย <laughs> นี่ นี่ ตัวแบก โอซ่า
ว้าว
วูวูอายข่อยที่หนึ่งเสยปะอิหยังว่าข่อยอุขาขาได้ซ้ำกันล่ะแอซิดไลน์กว่าพร้อม